แผ่นดินพม่าหรือที่ปัจจุบันรู้จักกันในนามเมียนมา เป็นผืนดินกว้างใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือ ดินแดนนี้เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างชมพูทวีปกับเอเชียตะวันออก จึงกลายเป็นแหล่งหลอมรวมผู้คนวัฒนธรรมและความเชื่อมาเนิ่นนานหากย้อนเวลากลับไปหลายพันปีก่อน บริเวณลุ่มน้ำอิราวดีเคยเป็นบ้านของชนเผ่าพอยู กลุ่มผู้สร้างนครรัฐที่รุ่งเรืองจากการเพาะปลูกและการค้าขาย เมืองสำคัญอย่างศรีเกษตรถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยเจดีย์และศิลาจารึก พวกเขานำพระพุทธศาสนาเข้ามาและวางรากฐานทางวัฒนธรรมที่ยังส่งอิทธิพลต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาชนชาติมอญจากทางใต้ได้เดินทางขึ้นมาตั้งถิ่นฐาน พวกเขาเป็นผู้นำเอาความเจริญจากอินเดียเข้ามา ทั้งอักษรศาสนาและศิลปกรรมจนทำให้พื้นที่พม่าตอนล่างกลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และศรัทธาในพระธรรม วัดวาอารามผุดขึ้นริมฝั่งแม่น้ำอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นเครื่องหมายแห่งความรุ่งเรืองของยุคสมัย และแล้วในห้วงเวลาที่ผู้คนหลายเผ่าพันธุ์กำลังแยกกันอยู่เป็นนครรัฐเล็กใหญ่ ได้ปรากฏบุรุษผู้หนึ่งที่จะรวมผืนแผ่นดินนี้ให้เป็นปึกแผ่น พระองค์คือพระเจ้าอโนรธาผู้ก่อตั้งอาณาจักรพุกามอาณาจักรที่จะกลายเป็นรากฐานความยิ่งใหญ่ของพม่าในเวลาต่อมา รุ่งอรุณแห่งพุกาม เมื่อพระเจ้าอโนรธาก้าวขึ้นครองราชย์ในคริสตศตวรรษที่ 11 แผ่นดินลุ่มน้ำอิราวดีก็เริ่มเปลี่ยนโฉมหน้าอย่างไม่เคยมีมาก่อน พระองค์ไม่เพียงแค่รวบรวมเมืองต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวแต่ยังสร้าง จิตวิญญาณใหม่ ให้แก่ผู้คนพระเจ้าอโนรธาทรงรับเอาพระพุทธศาสนาเถรวาทเป็นศาสนาหลักของบ้านเมือง ทรงส่งคนไปอัญเชิญพระไตรปิฎกและพระบรมสารีริกธาตุจากมอญกลับมาสู่พุกาม แล้วเริ่มต้นสร้างเจดีย์วัดและวิหารขึ้นเต็มผืนแผ่นดิน นครพุกามในยุคทองถูกยกให้เป็นหนึ่งในมหาอารยธรรมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับพันนับหมื่นเจดีย์ที่ผุดขึ้นริมฝั่งอิราวดีสะท้อนถึงศรัทธาอันแรงกล้า เมืองทั้งเมืองกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ศาสนาที่มีชีวิต ผู้แสวงบุญและช่างฝีมือจากแดนไกลต่างพากันเดินทางเข้ามา สถาปัตยกรรมพุกามจึงผสมผสานความงามจากอินเดีย มอญและท้องถิ่นจนเป็นเอกลักษณ์ แต่เบื้องหลังความงดงามนั้นพุกามยังต้องอาศัยพลังจากแรงงานและผลผลิตมหาศาล เกษตรกรรมกลายเป็นหัวใจที่ทำให้อาณาจักรอยู่รอด ข้าวจากทุ่งอิราวดีหล่อเลี้ยงทั้งกองทัพและพุทธศาสนา ความศรัทธาถูกสืบต่อผ่านชนชั้นกษัตริย์ ขุนนางพระสงฆ์และราษฎรทำให้พุกามกลายเป็นอาณาจักรที่มั่นคงที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาค อย่างไรก็ตามความยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับเงามืด การสร้างเจดีย์และการอุทิศทรัพย์สินจำนวนมากให้แก่ศาสนาเริ่มกดดันเศรษฐกิจภายใน และเมื่อมหาอำนาจจากแดนเหนืออย่างมองโกเริ่มขยายอำนาจลงมา เมืองพุกามที่เคยรุ่งเรืองก็เริ่มเผชิญพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครอาจหยุดยั้งได้ แผ่นดินแตกสลาย เมื่อมองโกแห่งจักรวรรดิกุบไลข่านขยับเข้ามายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสั่นสะเทือนก็ส่งถึงพุกามอาณาจักรที่เคยมั่นคงกลับกลายเป็นเป้าหมายแห่งการรุกราน กองทัพมองโกบุกลงมาด้วยกำลังและกลยุทธ์อันเหนือกว่า เมืองหลวงที่เคยเต็มไปด้วยเจดีย์เรืองรองต้องเผชิญความหวาดหวั่นและความเสียหายรุนแรง พุกามไม่สามารถต้านทานอำนาจของมหาจักรวรรดิได้ การปกครองที่เคยเข้มแข็งเริ่มแอตกออก ผู้ปกครองท้องถิ่นต่างๆหันไปพึ่งพาตนเองเกิดการตั้งนครรัฐเล็กใหญ่กระจายอยู่ทั่วแผ่นดิน บางเมืองยึดตามแนวแม่น้ำบางเมืองขึ้นเขาสร้างฐานที่มั่นใหม่ ความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดินหายไปแทบสิ้น ในช่วงเวลานี้วัฒนธรรมและความเชื่อยังคงดำรงอยู่ แต่พลังของอาณาจักรได้สลายกลายเป็นเศษเสี้ยว ผู้คนต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความไม่แน่นอน นครรัฐต่างๆแข่งขันกันเอง บางครั้งก็ร่วมมือบางครั้งก็ทำสงครามเพื่อแย่งชิงทรัพยากรและผู้คน แม้พุกามจะเหลือเพียงซากเจดีย์และความทรงจำ แต่ร่องรอยของมันได้หล่อหลอมความคิดเรื่องการรวมชาติไว้ในใจชาวพม่า ความทรงจำถึงยุคทองยังคงส่องแสงอยู่ในประวัติศาสตร์ และนั่นเองที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชนรุ่นหลังลุกขึ้นสร้างอาณาจักรใหม่เพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินอีกครั้ง เสียงกลองแห่งตองอู หลังการล่มสลายของพุกามแผ่นดินพม่ายังคงแอตกออกเป็นนครรัฐมากมาย ต่างช่วงชิงอำนาจกันไม่รู้จบแต่ในความวุ่นวายนั้นก็ได้ถือกำเนิดเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนใต้ที่ชื่อว่า ตองอู เมืองที่ในเวลาต่อมาจะกลายเป็นหัวใจขององค์การรวมชาติอีกครั้ง ตองอูเริ่มต้นจากเพียงฐานที่มั่นเล็กๆของขุนนางท้องถิ่นแต่ด้วยความสามารถของผู้นำรุ่นแล้วรุ่นเล่า เมืองนี้ค่อยๆสะสมกำลังทัพและเสบียงจนสามารถขยายอำนาจออกไปอย่างมั่นคง กระทั่งมาถึงยุคของบุรุษผู้หนึ่งซึ่งจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งภูมิภาค พระเจ้าบุเรงนอง ผู้ได้รับสมญานามว่า ผู้ชนะสิบทิศ บุเรงนองไม่เพียงเป็นนักรบผู้กล้าหาญ แต่ยังเป็นนักยุทธศาสตร์ที่เฉียบแหลม พระองค์เดินทัพข้ามภูเขาและแม่น้ำ ยกกองทัพเข้าตีเมืองใหญ่ทีละแห่ง จนในที่สุดอาณาจักรตองอูก็ขยายอาณาเขตครอบคลุมเกือบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ล้านนาอยุธยาลาวไปจนถึงกัมพูชาชื่อเสียงของพระองค์ขจรกระจายไปไกล ผู้คนต่างยำเกรงในอำนาจแห่งกลองศึกตองอู แต่เบื้องหลังชัยชนะอันยิ่งใหญ่ก็คือราคาที่ต้องจ่าย กองทัพที่ต้องออกศึกไม่หยุดหย่อน เศรษฐกิจภายในถูกกดดันและความไม่พอใจของเมืองขึ้นที่ถูกบังคับให้สวามิภักดิ์เริ่มปะทุขึ้นทีละน้อย ความยิ่งใหญ่ที่สร้างขึ้นด้วยคมดาบจึงเปราะบางกว่าที่เห็น อาณาจักรตองอูแม้จะสว่างไสวดุจเปลวเพลิง แต่เปลวเพลิงนั้นก็ไม่อาจลุกโชนไปตลอดกาล เมื่อพระเจ้าบุเรงนองสิ้นพระชนม์ความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิเริ่มสั่นคลอน และไม่นานหลังจากนั้นอาณาจักรตองอูก็ถดถอยลงปล่อยให้ประวัติศาสตร์เดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ราชวงศ์คองบองและไฟสงคราม เมื่ออาณาจักรตองอูเสื่อมถอยลงความแตกแยกก็หวนกลับมาอีกครั้งทั่วแผ่นดินพม่า เมืองต่างๆเริ่มตั้งตนเป็นอิสระแต่ในห้วงความวุ่นวายนี้ก็ได้ถือกำเนิดราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาในศตวรรษที่ 18 ราชวงศ์คองบอง ซึ่งจะกลายเป็นราชวงศ์สุดท้ายของพม่าก่อนการตกเป็นอาณานิคม ราชวงศ์คองบองถือกำเนิดขึ้นจากความกล้าหาญและฝีมือทางการทหาร กษัตริย์ยุคต้นสามารถรวบรวมพม่าให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง กองทัพคองบองไม่ได้เพียงหันหน้าเข้าหาภายใน แต่ยังมองออกไปนอกพรมแดนและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยไฟสงครามระหว่างพม่ากับสยาม สงครามใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าปดุง เมื่อกองทัพพม่ายกเข้ามาโจมตีสยามในศึกเก้าทัพ ปีพพานสศาลา 2328 กลองศึกดังสะท้อนก้องทั้งสองฝั่ง พม่าและสยามเผชิญหน้ากันอย่างดุเดือดตามแนวชายแดน ผลลัพธ์คือความสูญเสียอันมหาศาลทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ถึงแม้พม่าจะพยายามหลายครั้งแต่ไม่อาจโค่นกรุงรัตนโกสินทร์ได้สำเร็จ ความทรงจำแห่งศึกนี้ยังคงฝังแน่นในประวัติศาสตร์ไทยพม่ามาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากสงครามกับสยามแล้วพม่าในยุคคองบองยังต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงกว่า นั่นคือการขยายอำนาจของอังกฤษจักรวรรดิที่กำลังรุ่งเรืองจากการค้าและอำนาจทางทะเล อังกฤษเข้ามาพร้อมปืนใหญ่และผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ พม่าซึ่งยังคงยึดมั่นในวิถีเก่าเริ่มเสียเปรียบ กองทัพคองบองแม้จะกล้าหาญเพียงใด ก็ไม่อาจต้านทานพลังของโลกยุคใหม่ได้ และเมื่อเสียงกลองสงครามกับสยามค่อยๆเงียบลงเสียงก้าวเท้าของทหารอังกฤษก็ดังก้องเข้ามาแทนที่ เปิดฉากการเผชิญหน้าระหว่างพม่าและตะวันตก ซึ่งจะเปลี่ยนชะตากรรมของแผ่นดินนี้ไปตลอดกาล ใต้ธงสหราชอาณาจักร เมื่อเงาของจักรวรรดิอังกฤษทอดยาวมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แผ่นดินพม่าก็ไม่อาจหลีกหนีชะตาได้ สงครามอังกฤษพม่าปะทุขึ้นถึง 3 ครั้งตลอดศตวรรษที่ 19 แต่ละครั้งนำพาความพ่ายแพ้และการสูญเสียดินแดนของพม่าไปทีละน้อย สงครามครั้งแรกอังกฤษอ้างเหตุผลทางการค้าและชายแดน บังคับให้พม่ายกดินแดนแถบอัสสัม มณีปุระและอาระกันไปอยู่ภายใต้การปกครองของตน สงครามครั้งที่สองพม่าเสียหัวเมืองชายฝั่งทะเลทั้งหมด กลายเป็นการตัดเส้นเลือดทางเศรษฐกิจที่เคยเชื่อมโยงกับโลกภายนอก และเมื่อถึงสงครามครั้งที่ 3 ในปีค.ศ. ศาลา 1885 อังกฤษก็โค่นราชวงศ์คองบองลงอย่างเด็ดขาด พระเจ้าทีบอกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่าถูกเนรเทศออกนอกแผ่นดินราชบัลลังก์ที่เคยยิ่งใหญ่สิ้นสุดลงในชั่วพริบตา พม่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของบริติชอินเดีย ผู้คนถูกปกครองโดยเจ้าอาณานิคมที่แปลกหน้าทั้งภาษา วัฒนธรรมและการปกครองอังกฤษนำระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่เข้ามา ข้าวถูกส่งออกครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างลึกซึ้ง แต่ความมั่งคั่งไม่ได้ตกถึงมือชาวพม่าส่วนใหญ่ที่ยังคงยากจน ท่ามกลางการสูญเสียอธิปไตยและศักดิ์ศรี ศาสนาและวัฒนธรรมกลับกลายเป็นเกราะกำบัง พระสงฆ์และประชาชนยังคงรักษาศรัทธาไว้แน่นหนา วัดวาและเจดีย์กลายเป็นที่พึ่งทางใจ ขณะที่กระแสชาตินิยมเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในหัวใจของคนรุ่นใหม่ และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองอุบัติขึ้น ดินแดนพม่าก็จะกลายเป็นสมรภูมิอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อดินแดน แต่เพื่อทวงคืนเอกราชให้แก่แผ่นดินที่สูญเสียไป เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้น พม่ากลายเป็นสมรภูมิที่มหาอำนาจตะวันตกและตะวันออกต้องแย่งชิง อังกฤษที่ปกครองพม่าในฐานะอาณานิคม ต้องเผชิญการรุกรานของกองทัพญี่ปุ่นที่รุกคืบเข้ามาอย่างรวดเร็ว ญี่ปุ่นเสนอภาพฝันอันหอมหวานแก่ชาวพม่าว่า จะมอบอิสรภาพและช่วยให้พม่าหลุดพ้นจากพันธนาการของอังกฤษ ในห้วงเวลานี้เองชายหนุ่มผู้หนึ่งได้ก้าวขึ้นมา เขาคือ องซาน ผู้นำที่เปี่ยมด้วยอุดมการณ์องซานรวบรวมกลุ่มนักชาตินิยมรุ่นใหม่ ตั้ง กองทัพพม่าอิสรภาพ Burma Independent Army BIA ภายใต้การสนับสนุนของญี่ปุ่นผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้าร่วมเพราะเชื่อว่านี่คือหนทางสู่เสรีภาพ แต่ไม่นานความจริงก็ปรากฏญี่ปุ่นที่เคยอ้างว่าจะมอบอิสรภาพ กลับแสดงใบหน้าที่แท้จริงในฐานะผู้ยึดครอง กดขี่และรีดไถไม่ต่างจากเจ้าอาณานิคมอังกฤษ ความผิดหวังแปรเปลี่ยนเป็นความตื่นรู้ องซานและพรรคพวกตัดสินใจเปลี่ยนข้าง หันมาร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตร เพื่อขับไล่ญี่ปุ่นออกจากแผ่นดิน ปีคอควายสอสาลา 1945 กองทัพญี่ปุ่นล่าถอยพม่ากลับคืนสู่อ้อมแขนของอังกฤษอีกครั้ง แต่กระแสเรียกร้องเอกราชกลับแรงกล้ายิ่งกว่าเดิม อังกฤษซึ่งบอบช้ำจากสงครามไม่อาจต้านกระแสชาตินิยมที่คุกรุ่นอยู่ทั่วแผ่นดินได้อีกต่อไป แล้วในที่สุดวันที่ 4 มกราคม คศ 1948 ธงชาติพม่าก็ถูกชูขึ้นท่ามกลางเสียงโห่ร้องของผู้คน ประเทศนี้ประกาศเอกราชอย่างเต็มภาคภูมิ หลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมหลังถูกกดขี่มานานนับศตวรรษ ทว่าอนาคตกลับไม่ได้สดใสดังที่ใฝ่ฝัน ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์และการเมืองภายในยังรออยู่เบื้องหน้า เอกราชจึงมิใช่บทสุดท้ายหากแต่เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางสายใหม่ ที่เต็มไปด้วยทั้งความหวังและความปวดร้าวของแผ่นดินพม่า จากนครรัฐพอยูและมอญสู่ความรุ่งเรืองของพุกามจากเสียงกลองศึกตองอูที่ก้องกังวาน ไปจนถึงสงครามคองบองและการเผชิญหน้ากับจักรวรรดิอังกฤษ ประวัติศาสตร์พม่าได้เผยให้เห็นทั้งความรุ่งโรจน์และบาดแผลที่ไม่เคยเลือน เมื่อแผ่นดินนี้ตกอยู่ภายใต้ธงต่างชาติ ความศรัทธาและจิตวิญญาณของผู้คนกลับเป็นพลังที่ผลักดันให้เกิดการต่อสู้ จนท้ายที่สุดเสียงแห่งเอกราชก็ดังก้องขึ้นในปี คอควายสอสาลา 1948 แต่เรื่องราวของพม่าไม่เคยหยุดอยู่แค่เส้นแบ่งแห่งเอกราช หากยังคงดำเนินต่อไปด้วยความหวัง ความขัดแย้งและความพยายามของผู้คนที่จะสร้างอนาคตใหม่ให้แก่แผ่นดินเกิด ดินแดนที่เต็มไปด้วยเจดีย์นับพันนี้ จึงไม่ใช่เพียงบันทึกในประวัติศาสตร์ หากแต่เป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชะตากรรม นี่คือเรื่องราวของพม่าแผ่นดินที่ผ่านทั้งยุครุ่งเรืองและความสูญเสีย หากคุณชื่นชอบสารคดีประวัติศาสตร์แบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากช่องของเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ